ค่ำคืนนี้นะคะ คืนวันพระ เราก็มาขอโชคขอลาภ ตอนนี้หลวงตากำลังจะบอก เปิดทางนะคะ นี้นะคะ คืนวันพระ แม่สร้อยฟ้านะคะ ก็เข้าร่างก็คิดว่าน่าจะเป็น หุ่นที่อยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็มาแบบรำเลยอยากได้นางรำสี่คนนะคะ มารำนะคะ
ของยาย
ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดนะคะ ที่ผู้คนได้โชคได้ลาภกันนะ งวดก่อนนะคะพี่ทิพันธ์เห็นตรงนี้ห้าเจ็ดนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็เต็มเต็มนะคะ อุ๊ย ไม่เห็นอะไร ท่านผู้ชมคิดว่าเลขอะไร ตรงนี้ หลายคนได้โชคจากตรงนี้มากมายนะคะ หากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็บอกแอดมินด้วยนะคะ เนี่ยนะคะไม้พายให้โชค หากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ คืนวันพระนะคะ
ทั้งสิบทั้งห้าคนทั้งห้าศพ กดนะเออตัวลงมีลงมีลองเออสามตุสาม
แม่สร้อยฟ้าเข้ามาแล้ว ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ
สองตัวหรือสามตัวตรงๆจะได้สร้างเจดีย์เสร็จ
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแม่สร้อยฟ้าเข้านะคะรำอยากได้นางรำสี่คนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ ตามต่อ
ลุ้นเลขธูปกันนะคะ
จำกันให้
หลังจากออกร่างแล้ว
เอาโทรศัพท์ไปก่อนนะเดี๋ยวโทรศัพท์มาไว้แล้วเลย โอ้ก็ให้หัวยายก่อนนะ
เป็นครูก็บอกว่าสี่ห้า
ห้าแปดสอง
จะเขียนให้คุณปู่ของเมื่อวานก็
อะไรแม่นิด
ก็ ไม่ไปหาก็
อ่ะเห็นเลขอะไร
ไปหาแต่
แปด
คุณปู่
แปดเก้าเหรอ
ใช่
เลขอะไร
ยังไม่เคย
เป็นแปดเก้าก็ได้
อู้งวดนี้แหละ ห้าแปดสามมีลุ้นเลย
พูดเลยใช่ไหมนี่
ผีเรือล่มนะคะ ในคืนวันพระ ท่านผู้ชม
อยู่เลยเจริญนั่น
ท่านผู้ชมงวดนี้ติดไว้นะคะแปดสามสวยมากนะคะ
ห้าสี่ชอบ
คืนวันพระห้าแปดสาม
น่าจะวิ่งวิ่งบน
น้องเอ็นฟิว
สี่สี่ห้า
สองสี่ห้าสอง
เลขหน้านี่ นอนห้าทุ่ม